ไปกันใหญ่แล้ว AFC ส่อลงโทษ ทีมชาติไทย อินโดนีเซีย วางมวยนัดชิงชนะเลิศซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC แถลงผ่านรอยเตอร์สำนักข่าวระดับโลกว่าเตรียมพิจารณาลงโทษทีมชาติไทยและทีมชาติอินโดนีเซีย จากเหตุการณ์วางมวยในการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศเมื่อวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา จุดเริ่มต้นจากผู้ตัดสินให้หยุดบอลกรณีของผู้เล่นอินโดนีเซียบาดเจ็บ พอเริ่มเล่นผู้เล่นอินโดนีเซียกลับแย่งบอลไปทำประตูลูกที่สองแบบไร้มารยาทครึ่งหลังไทยตีเสมอ สองสอง และต่อเวลาจนเกิดดราม่าวางมวยชุลมุนวุ่นวายกัน ทีมชาติไทยมีผู้เล่นถูกใบแดง สาม คน สุดท้ายอินโดนีเซียชนะไป ห้า ประตูต่อ สอง AFC แจ้งว่าผิดหวังกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นและจะไม่ทน ต่อการกระทำความรุนแรงดังกล่าว แม้จะไม่มีการริบเหรียญรางวัล แต่จะถูกปรับเป็นเงิน และถูกแบนจากการแข่งขันอย่างแน่นอน